ในวิดีโอนี้เราจะเปิดโปงหนึ่งในคดีอาชญากรรมที่ช็อกที่สุดในประวัติศาสตร์ละตินอเมริกาเรื่องราวของความกลัวการทรยศและความยุติธรรมบางครั้งโจรก็เก่งในการปกปิดร่องรอยจนตำรวจตามจับได้ยากพวกเขาต้องทำงานหนักเพื่อไขคดีวันนี้ระบบกฎหมายใช้เวลานานแม้แต่ในสมัยนั้นความกลัวของผู้คนไม่ได้ทำให้พวกเขาปลอดภัยเสมอไปสิ่งเลวร้ายสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิดแต่บางครั้งผู้ที่ควรปกป้องผู้อื่นกลับเป็นคนสังหารก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวเต็มๆอย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกเพื่อรับชมเรื่องราวอาชญากรรมในชีวิตจริงเพิ่มเติมและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดอัปเดตและบอกในคอมเมนต์ว่าคุณดูจากประเทศไหน ผมอยากรู้ว่าคดีนี้แพร่กระจายไปไกลแค่ไหนทั่วโลกเริ่มกันเลย เกิดขึ้นในโคลอมเบียที่หลุยซาเฟอร์นันดากาเซสเปเรสเกิดมาเธอมีแม่ชื่อเดียนาและพ่อชื่อคาวานีครอบครัวอาศัยอยู่ในเขตวิลล่ามาเรียของโคลอมเบียพี่น้องชายชื่อควนเอสเตบันอายุน้อยกว่าเธอ2 ปีตั้งแต่เด็กพวกเขาใกล้ชิดกันอยู่ด้วยกันดีและช่วยเหลือซึ่งกันและกันพ่อของเธอคาวานีทำงานในร้านค้าตลอดเวลาเขาทำทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวซึ่งหมายถึงการทำงานกะดึกและกลับบ้านเช้ามืดรูทีนปกติของเขาวันนั้นคือการนอนจนเย็นแล้วกลับไปทำงานคาวานีมีงานเยอะแต่เขามักหาเวลาให้ครอบครัวและเพื่อนเสมอเดียนาแอร์ มาของหลุยซาไม่ได้ทำงานหลักเธอทุ่มเทชีวิตให้งานบ้านและลูกๆปู่ย่าตายายโดยเฉพาะฝั่งพ่อมีความสำคัญมากต่อครอบครัวเด็กๆสามารถค้างคืนที่บ้านใครก็ได้เพราะอยู่ใกล้กันทุกคนที่รู้จักหลุยซาดีๆล้วนบอกว่าเธอเป็นเด็กดีฉลาดและร่าเริงเธอขยันและรับผิดชอบที่โรงเรียนและได้เกรดดีทุกวิชานักเรียนคิดว่านี่จะช่วยให้เธอประสบความสำเร็จในอนาคตและมีชีวิตที่ดีกว่าพ่อแม่หลุยซายังเก่งในการหาเพื่อนเธอสนิทกับเพื่อนดีๆที่เรียนและสนุกด้วยกันมีความใกล้ชิดมากระหว่างเด็กๆแต่การเปลี่ยนแปลงร้ายๆเริ่มต้นในเดือนมกราคม 2014 หลายคนสังเกตว่าเธอถอนตัวจากสถานที่ที่เคยคุ้นเคยหลุยซาที่เคยคึกคักและเป็นมิตรกลายเป็นโกรธเกรี้ยวและขวางนอกหน้าดูเหมือนเธอพยายามหาเหตุผลทะเลาะเท่านั้นหลายคนคิดว่าเธอแค่เข้าวัยรุ่นเธอทะเลาะกับเพื่อนมากขึ้นและไม่เคารพครู ปัญหาในชั้นของหลุยซาเกิดขึ้นมากมายแม้เธอจะไม่เคยก่อมาก่อนเมื่อสถานการณ์แย่ลงในเดือนกรกฎาคม 2014 ผู้บริหารโรงเรียนเรียกครอบครัวเด็กคนนี้และบอกว่าควรไล่ออกจากโรงเรียนเพราะรบกวนนักเรียนอื่นและเป็นอิทธิพลร้ายนักเรียนที่เคยขยันตอนนี้ตามไม่ทันในวิชาส่วนใหญ่และเปลี่ยนแปลงครัด หงใหญ่ครอบครัวพยายามคุยและอธิบายแต่เธอห่างเหินทางอารมณ์และไม่ยอมคุยหรืออธิบายการเปลี่ยนแปลงพ่อของหลุยซากังวลมากเขายังคงขอให้ลูกสาวคุยส่วนตัวเพื่อหาสาเหตุเขากังวลเพราะลูกสาวที่เคยใจดีและรักใคร่ตอนนี้เข้มงวดจนไม่ยิ้มเลยแม้คาวันนีจะใกล้ชิดเธอมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เธอตั้งใจไม่บอกอะไรผู้ชายคนนี้ทำได้แค่ยอมรับว่าลูกสาวกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพและวัยรุ่น พวกเขาถูกแยกจากกันหลายเดือนจนถึงสิงหาคม 2014 การทะเลาะในครอบครัวส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาการดื่มของผู้หญิงนอกจากนั้นเขาคิดว่าภรรยานอกใจเดียนามักเมาและประพฤติตัวไร้ระเบียบแม้แต่ต่อหน้ากว่าเด็กและผู้ชายคนนี้ทนไม่ไหวหลังหย่าเขาพาหลุยซาและน้องชายควนเอสเตบันมาอยู่ด้วยเพราะเหตุนี้ขณะเติบโตเขาเป็นพ่อคนเดียวของเธอในขณะที่แม่ย้ายไป ที่อื่นและสนุกกับชีวิตใหม่สถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นคาวันนีจึงคิดว่าการไปที่ใหม่อาจช่วยได้เขาลุกขึ้นและมองหาน้องสาวมาเรียผู้หญิงที่อยู่กับแม่ในเมืองใกล้เคียงเธอบอกว่าจะช้า ช่วยพี่ชายและอยู่กับหลุยซาสักพักเธอโทรหาคาวันนีบ่อยตอนแรกเพื่อบอกว่าหลุยซาดีขึ้นและพฤติกรรมดีขึ้น แต่เมื่อเธอชินกับบ้านใหม่เธอกลับโกรธเกรี้ยวและห่างเหินอีกดูเหมือนมีอะไรผิดปกติมาเรียจึงโทรหาเจ้าหน้าที่สังคมสวัสดิการหลังทำงานกับหลุยซาที่ปรึกษาบอกข่าวร้ายเขาคิดว่าสาวน้อยคิดแบบวัยรุ่นที่ผ่านเหตุร้ายมาเรียไม่รู้จะคิดยังไงจึงโทรหาพี่ชายทันทีเพื่อแบ่งปันสิ่งที่เรียนรู้คำพูดของเจ้าหน้าที่สังคมช็อกผู้ชายคนนี้แม้เขาไม่อยากคิดแต่พฤติกรรมลูกสาวเหมือนฝันร้ายเดียนนาแม่ของหลุยซาสงบและเย็นชาแต่คอ หาวันนี้กังวลมากเกี่ยวกับลูกสาวและพยายามหาสาเหตุและใครเกี่ยวข้องเขาอยากรู้ว่าที่ปรึกษาพูดถูกไหมก่อนอื่นเขาคุยกับน้องสาวและตัดสินใจต้องถามลูกสาวตรงๆหลายนาทีผ่านไปเด็กสาวกลับมาหาพ่อในวันที่ 19 สิงหาคม 2014 การสนทนาเข้มข้นเริ่มต้นโดยผู้ชายคนนี้คาวันนี้เลือกไม่สุภาพและถามตรงๆว่ามีเรื่องร้ายแรงเกิดกับเธอไหมเธอเริ่มร้องไห้แต่พูดไม่ออกพ่อรู้ว่ามันจริง เด็กในที่สุดแสดงความโกรธความเจ็บปวดและความไม่พอใจทุกอย่างถูกบอกกับคาวันนี ตามหลุยซาเพื่อนของเธอชื่อเจเน็ตค้างที่บ้านแม่สิ้นเดือนมกราคม 2014 หลังพ่อไปกระดึกอีกผู้หญิงเริ่มดื่มผู้ชายแปลกหน้ามาที่บ้านหลังจากนั้นเขานำเครื่องดื่มเพิ่มและคุยเหมือนรู้จักทุกคนในกลุ่มดีทุกคนดีใจที่เห็นเขาสิ่งที่พวกเขาทำตอนนี้คือดื่มเมื่อเครื่องดื่มหมดเดียนาและเจเน็ตเมาจนสลบคาโซฟาผู้ชายที่ไม่รู้จักลุกขึ้นยิ้มเมื่อเทียบกับคนอื่นเขาไม่เมาเท่าเขาเดินไปหาหลุยซาและควนเอสเตบันและบอกให้ไปซื้อฮอทดอกที่ร้านขนมขณะที่ฉันประหลาดใจมันไม่ยากเกลี้ยกล่อมเด็กสองคนพวกเขายินดีไปกับคนแปลกหน้าเพร ห้าเห็นแม่เปิดใจและสงบแผ่วจากห้องเด็กผู้ชายที่ควรเอสเตบันไม่รู้จักยืนข้างเตียงหลุยซาเมื่อเขากลับไปห้องเพราะพี่ชายไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดเขาชะงักซึ่งดึงความสนใจผู้ชายน้องสาวเรียกตำรวจและบอกให้ออกไปแปลกที่แม่หลับสนิทจนไม่ตรวจดูเด็กๆหลังจากนั้นเพราะหลุยซากังวลว่าน้องชายไม่สามารถบอกใครได้เธอคิดว่านี่อาจนำปัญหาใหญ่หลายเดือนทั้งคู่เก็บความลับร้ายนี้ไว้ควรเอสเตบันยังเด็กเขาไม่เข้าใจเต็มที่สิ่งที่เกิดและหลุยซาไม่พูดอะไรเพิ่มเธอเก็บความเจ็บปวดและโกรธไว้ด้วยเรื่องนี้คาวันนีเข้าใจว่าทำไมลูกสอ ว่าถึงทำตัวแบบนั้นผู้ชายคนนี้รู้ว่าทำไมลูกสาวถึงโกรธเกรี้ยวและห่างเหินเธอปล่อยให้ผู้ชายแปลกหน้าดูแลเด็กขณะเขาทำงาน ดังนั้นเขาจึงโกรธเดียนนาอย่างเป็นธรรมชาติเธอเป็นคนเริ่มเพราะเมาและหลับไปโดยไม่ตื่นและไล่ผู้ชายพ่อกลัวสิ่งที่อาจเกิดพวกเขาถูกผู้ร้ายควบคุมทั้งคืนและแม้แต่ไปข้างนอกกับเขาพวกเขาอย่าแล้วแม้วีวายคาวันนี้โทรหาเดียนนาทันทีบอกทุกอย่างและบอกว่าเธอผิดผู้หญิงป้องกันตัวและบอกว่าไม่เห็นว่ามันเกิดยังไงเธอบอกว่าผู้ชายไม่ใช่เพื่อนสนิทเธอไม่รู้ชื่อด้วยซ้ำกลุ่มเจอกันไม่กี่ครั้งแต่เขาเป็นเอ เพื่อนเจเน็ตหลังจากนั้นตำรวจไปหาเดียนาผู้หญิงบอกว่าเขาเป็นแฟนเก่าและเพิ่งออกจากคุกต้นเดือนมกราคม 2014 เธอไปเยี่ยมเขาหลายครั้งขณะติดคุกแต่สุดท้ายเลิกกันพ่อหลุยซาโกรธมากเมื่อรู้สิ่งที่เกิดและไม่อยากเชื่อว่าเดียนาปล่อยให้ผู้ชายเสี่ยงแบบนี้คุยกับลูกแต่ความคิดหลักตอนนั้นคือหลุยซาอยู่ไหนเดียนาปกป้องผู้ต้องหาไม่พูดมากและบอกตำรวจว่าไม่รู้ชื่อเต็มหลายคนที่รู้จักเรียกเขาว่าพานโก้ผู้หญิงโกรธเมื่อตำรวจพยายามหาข้อมูลเพิ่มเธอปฏิเสธพูดเรื่องชีวิตส่วนตัวแม้จะช่วยหาลูกสาวสิ่งที่เกิดกับลูกสาววัย1 3ไม่เหมือนรบกวนเธอเดียนาและเจเน็ตให้ข้อมูลไม่พอให้ตำรวจหาผู้ชายทำให้เศร้าคาวันนีและอันเฟรโดค้นหาตลอด ดังนั้นนี่เป็นการพัดใหญ่เพื่อหาข้อมูลปู่หลุยซาแต่งตัวเป็นคนไร้บ้านและเดินในเขตอันตรายของเมืองผู้ชายพยายามหาแต่ไม่ได้ใครบางคนเห็นและโทรตำรวจวันที่ 26 สิงหาคม 2014 พวกเขาเป็นชาวประมงที่พบศพเช้านั้นที่ฝั่งแม่น้ำรีโออาเมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุพวกเขาเห็นคนที่ถูกหั่นและกระจายไปทั่วสัตว์ดูเหมือนพบตอนแรกหากระดูกส่วนใหญ่ยากเชือกรองเท้าถูกใช้มัดขาเมื่อพบมีถุงบรรจุทุกอย่างนอกจากนั้นพบผมปลอม มาในนั้นหลักฐานน้อยถูกเก็บอย่างระมัดระวังและนำไปวิเคราะห์รายงานล่าสุดคนหายในพื้นที่ถูกตรวจสอบคำอธิบายที่ตรงที่สุดคือของคาวันนีและอันเฟรโดที่บอกตำรวจว่าหลุยซาหายศพมีเสื้อผ้าตรงกับผู้หญิงหายตัวอย่าง DNA จากพ่อหลุยซาถูกนำไปเปรียบเทียบกับซากอย่างละเอียดในเดือนตุลาคมหลัง2 เดือนผลออกซากศพที่พบแม่น้ำตรงกับหลุยซาซากเพิ่มถูกพบสาวน้อยตายจากแรงกระแทกด้านขวาศีรษะตามการตรวจสอบนิติเวชเต็มรูปแบบสมาชิกครอบครัวร้องไห้เมื่อได้ยินข่าวนี้คือสิ่งแย่ที่สุดที่เคยเกิดกับอันเฟรโดชายชราทั้งสองอยากใด ข้อความยุติธรรมแต่การสืบสวนไม่พบอะไรดีเพราะเธอในน้ำไม่พบ DNA แปลกหรือของเหลวชีวภาพบนร่างไม่รู้ว่าเธอถูกทำร้ายก่อนตายไหมไม่พบลายนิ้วมือหรือร่องรอยแก้ไขบนถุงที่ตรวจและผมตรงกับสาวไม่มีหลักฐานผู้ต้องหาไม่มีใครหาชื่อเต็มผู้ชายที่ทำร้ายหลุยซาและน่าจะอยู่ตอนเธอตายปู่ที่อายุ 66 และเศร้ามากเลือกทำตามใจตัวเองหน้าบ้านเขาแขวนธงดำขาวเขาบอกว่าสีดำหมายถึงความโศกและสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์หลานสาวผู้ชายไม่พอใจคำสัญญาของอันเฟรโดว่าจะไม่ถอดธงจนจับฆาตกรได้เขาวางกากบาทที่มีขอบม่วงบนหน้าบ้านเพื่อแสดงคอ ความเจ็บปวดพวงมาลัยเขียวขอบกากบัตรและแดงตรงกลางอันแรกหมายถึงความหวังว่าตำรวจจับคนร้ายได้ที่เหลือแสดงเลือดที่หลานสาดแต่เมื่อตัดสินอย่างเป็นทางการว่าวัยรุ่นถูกฆ่าการสืบสวนเริ่มใหม่ด้วยพลังมากขึ้นนักสืบคุยกับเพื่อนครอบครัวเหยื่อทีละคนมอเตอร์ไซค์เขารู้ว่าเธอพูดอะไรเมื่อเธอวิ่งเข้าไปเธอขึ้นจักรยานทั้งคู่ขี่ไปทางที่ไม่มีใครรู้จอห์นบอกว่าเขาเชื่อมโยงเหตุการณ์ไม่ได้จนหลายวันต่อมาเมื่อเห็นรูปหลุยซาในรายงานคนหายตำรวจช็อกที่หลายคนรู้จักแต่พูดชื่อผู้ต้องหาเต็มไม่ได้เพื่อนและครอบครัวคนแปลกหน้าไม่ยอมพูดเหมือนกลัวอะไรเรื่องเพื่อนและพ่อค้าฮอทดอกทำให้สงสัยมากขึ้นทำไมหลุยซาตามหาผู้ชายนี้หนักแล้วทำไมคุยและเรียกลุงทำไมเธอไปกับผู้ชายอันตรายด้วยมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างไม่สมเหตุสมผลองค์ประกอบสำคัญอีกอย่างทำให้สับ สนเพิ่มเธอบอกว่าทิ้งเพื่อนที่ร้านฮอทดอก 8 นาฬิกาโมงเย็นตามหลุยซาเฟอร์นันดาเจนนี่บอกว่าเจอผู้ชายแปลกหน้าด้วยมอเตอร์ไซค์ 7:45 นาทีโมงเย็นยังไม่ชัดว่าพวกเขาพูดจริงไหมไม่ว่ายังไงต้องหาชื่อผู้ชายนี้เดียนนาบอกว่าเธอเยี่ยมผู้ชายในคุกตำรวจกลับไปตรวจข้อมูลการเยี่ยมนี่ทำให้ติดตามได้พวกเขาเลือกตามรอยแต่ใช้เวลานานตรวจเอกสารโชคดีมีก้าวหน้าจริงในธันวาคมตำรวจพบว่าเดียนาไปเยี่ยมกาเบรียลไฮเมมารูลันดาเซปูนวาตอนเขาอายุ 42 ทุกคนบอกไม่รู้ผู้ต้องหลักซึ่งอธิบายได้จากประวัติตั้งแต่ 1992 เขาเป็นอาชญากร รำซากทำผิดมากรวมฆ่านักศึกษามหาวิทยาลัยโบโกตาโหดร้ายเขายังปล้นทำร้ายถูกกล่าวหาความรุนแรงในครอบครัวมีอาวุธผิดกฎหมายหลบหนีคุกและทำอื่นๆที่พิสูจน์ไม่ได้กาเบรียลไฮเมมารูลันดาเซปูนวิดาติดคุก 13 ครั้งและถูกตัดสิน 8 ครั้งเขาออกจากคุกฆาตกรรมปลาย 2013 เขาแต่งงานหลายครั้งและมีลูก3สิ่งเหล่านี้ขัดกับพยานแต่คิดว่าพวกเขาไม่ใช่แค่กลัวแต่กาเบรียลโกหกตัวเองด้วยเมื่อควนเอสเตบันพี่ชายเหยื่อวัย 11 เห็นรูปผู้ชายเขารู้ทันทีว่าใครด้วยการโทรเบอร์พ่อค้าฮอทดอกยืนยันติดต่อกาเบรียลเมื่อจอห์นเห็นรูป เขาก็รู้เป็นคนสุดท้ายเห็นหลุยซาและผู้ข่มขืน ดังนั้นพิสูจน์แล้วแต่เขาฆ่าเด็กด้วยไหม ไม่สามารถพิสูจน์ตรงๆได้นักสืบตรวจบันทึกโทรและข้อมูลตำแหน่งพบว่ามือถือถูกติดตามตรงจุดพบศพสาว 21 สิงหาคมราว 5:30 น.โมงเย็นวันถัดหายเขาน่าจะพยายามกำจัดศพที่นั่นกาเบรียลถูกออกหมายจับสุดท้ายตำรวจพยายามหาแต่ยากกว่าที่คิดไม่รู้มากเกี่ยวกับผู้กระทำไม่มีที่รู้จักที่เขาอยู่เขาเคยทำงานแรงงานร้านกาแฟในชนบทแต่เจ้านายไม่ให้ข้อมูลนอกจากนั้นเบอร์จากพ่อค้าฮอทดอกไม่ทำงานแต่ไม่มีเวลารอกาเบรียลถูกจับพฤษภาคม 2015 เมื่อเขาไปศาลคดีอื่นจากอาชญากรรมมากมายของเขาการข่มขืนรุนแรงเด็กสาวและฆ่าเธอถูกเพิ่มเป็นข้อหาใหม่รอจำคุก 33-50 ปีไม่แปลกที่กาเบรียลปฏิเสธรับผิดตายหลุยซาอัยการอยากได้หลักฐานมากที่สุดแม้ทางอ้อม ดังนั้นการพิจารณายืดเยื้อส่วนใหญ่ล่าช้าจากทนายการพิจารณายืด2 ปีทนายกาเบรียลพยายามทำให้เขาดูเป็นเหยื่อตำรวจไม่มีหลักฐานตรงว่าเขาพัวพันฆ่าเพราะไม่มีเบาะแสอื่นทนายพยายามทำให้เขาเป็นแพะรับบาปตำรวจตั้งชื่อเขาแล้วกาเบรียลไม่เคยขอโทษเขาพยายามหลบและสารภาพเพื่อแสดงว่าเขาไม่อยู่เมืองตอนหลุยซาหายผู้ช้า ให้หาหลักฐานเขาบอกว่าแม่เหยื่อเป็นโสเภณีที่เขาใช้บ่อยมกราคม 2014 เขาได้รับอนุญาตอยู่บ้านเพราะนี้แต่ปฏิเสธข่มขืนสาวพ่อค้าฮอทดอกอีกคนชื่อจอห์นเป็นพยานหลักอัยการเขาเห็นกาเบรียลและหลุยซาขึ้นมอเตอร์ไซค์พยานไม่มาให้การที่น่าเสียดายแม่เขาบอกว่าจอห์นได้งานใหม่และย้ายแต่คนคิดว่านี่เพราะกาเบรียลกดดันและขู่ตำรวจพบว่าจอห์นเคยติดคุกและเป็นเพื่อนห้องขังกาเบรียลเขากลัวชีวิตเพราะรู้ว่าโหดร้ายแค่ไหนกาเบรียลบอกในคุกว่าเขาเป็นแม่มดและใช้เวทดำทำให้ผู้ต้องอื่นกลัวคดีเริ่มกาเบรียลถูกกล่าวหาว่าหลอกสาวและพาหน อุยซาไปฝั่งแม่น้ำผู้ชายโกรธเธอเมื่อรู้ว่าเธอและพ่อโทรตำรวจแจ้งเขาแล้วตีหัวมัดขาด้วยเชือกรองเท้าและโยนลงน้ำแล้วหนีหลักฐานคือคำให้การพยานและข้อมูลมือถือจำเลยสุดท้ายการพิจารณาฆาตกรได้จำคุก 40 ปีฐานฆ่าหลังอีก 2 ปีเพิ่ม 9 ปีฐานข่มขืนแม้ครอบครัวสาวได้ความยุติธรรมแต่ยังมีคำถามมากฆาตกรไม่เคยบอกว่าทำไมเธอเรียกกาเบรียลลุงทำไมพบเขาแบบอิสระหรือทำไมไปกับผู้ชายด้วยมอเตอร์ไซค์คิดว่าสาวอยากพบเพื่อบอกว่าพวกเขาแจ้งตำรวจน่าจะไม่เข้าใจอันตรายเต็มที่แม้หลังทั้งหมดคาวานียังคิดว่าไม่ทุกคนผิดถูกจับเอ ขาโทษเดียนาอดีตภรรยาสำหรับทุกเรื่องร้ายกับลูกรวมตายแต่ดูเหมือนผู้หญิงไม่แคร์หลายคนโทษเดียนาที่ไม่ระวังซึ่งทำให้เสียชีวิตแต่เธอไม่เคยรับผิดบางปริศนาทิ้งรอยแผลที่เวลาลบไม่ได้คุณคิดว่าเกิดอะไรจริงๆบอกในคอมเมนต์ด้านล่างขอบคุณที่ดูถ้าคดีนี้สนใจอย่าลืมไลค์แชร์และสมัครสมาชิกเพื่อเรื่องอาชญากรรมจริงเพิ่มเจอกันวิดีโอหน้า